ACHOO! I'm allergic to you. I'm ACHOO!
สวัสดีค่ะ ค่ะก็วันนี้นะคะมาอัดซิงเกิลโซโล่ของพิมมานะคะชื่อเพลงว่า เพลงอะไรนะ ACHOO นะคะก็ ตื่นเต้นมากเพราะว่าเป็นเพลงแรกของตัวเองที่แบบว่าร้องเองหมดเลยแล้วก็ทำคอนเซปต์เองทำนู่นทำนี่เองแบบว่าได้สมิลมาช่วยเขียนเนื้อนะคะมีพี่มาง compose พี่มุกก็ช่วยเขียนเนื้อนะคะแล้วก็พี่มุกพี่โดมช่วยเขียนเนื้อแล้วก็มีพี่น็อตสเปชชี่นะคะเป็นโปรดิวเซอร์ของเรานั่นเองตอนนี้แล้วก็อยู่ที่บ้านพี่น็อตแล้วค่ะก็กำลังจะเข้าไปอ่านแล้วค่ะทุกคน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หนูจะบอกให้ว่าหนูอ่ะอยากร่วมงานกับสมิลมานานมากก็บอกพี่มุกตั้งแต่แรกเลยว่า
เฮ้ย
แบบว่าพี่มุกคะหนูขอได้ไหมแบบว่าขอเลยเดี๋ยวไม่มีเพลงไม่มีอะไรนะว่าอยากทำอยากให้สมิลเขียนให้อะไรเงี้ยแล้วก็นี่แหละก็ได้ร่วมงานกับสมิลแล้วนะคะ
สุดยอดครับเป็นเกียรติมาก
แต่ว่าโอ้ยเหมือนกันมากๆ <laughs> ก็เดี๋ยวรอดูนะคะทุกคนเพราะว่าหนูชอบมากที่สมิลทำมานะคะ วันนี้
ๆรับรองว่า ดีแน่นอน
นี่ That nobody's bringing me down แต่เธอ put me right on the ground เธอต้อง fall back ให้ฉันหายใจก่อนแป๊บเธอจะเข้ามาชิดฉันคงได้มี heart attack ให้นี้ฉันทำตัวไม่ถูกอะ boy เธอเนื้อหาจนอุณหภูมิเกินร้อยธรรมดารู้สึกยังไง never let it show แต่พอมาเป็นเธอแล้วไม่รู้ทำไม about to let it go That nobody's bringing me down แต่เธอ put me right on the ground เธอต้อง fall back ให้ฉันหายใจก่อนแป๊บเธอจะเข้ามาเช็ดฉันคงได้มี heart attack
ผมขอคำว่า bringing อ่ะเอาเป็นแบบเป็นงองูได้ป่ะแบบ
Bringing
bringing
โอเคได้ค่ะ
แบบ bringing me down
โอเคได้เลย
แล้วก็น่าจะใส่ energy ได้มากกว่านี้นิดนึงด้วย
โอเคค่ะ Sugar boy เธอน่ะฮอตจนอุณหภูมิเกินร้อยธรรมดารู้สึกยังไง I never let it show แต่พอมาเป็นเธอแล้วไม่รู้ทำไม I bother let it go Let it show แต่พอมาเป็นเธอแล้วไม่รู้ทำไม I bother let it go
เช่นพออยู่กับเธอแล้วเธอสั้นๆและ
พออยู่กับเธอแล้วแพ้ทุกที that's why I call you my crush
ละแล้วก็เป็นละได้พออยู่กับเธอแล้วแพ้ทุกทีเพื่อให้แพ้มันชัดขึ้นอะไรเงี้ย
พออยู่กับเธอแล้วแพ้ทุกทีพออยู่กับเธอแล้วแพ้ทุกที that's why I call you my crush
ขอ stress my crutch เลย
พออยู่กับเธอแล้วแพ้ทุกที that's why I call you my crush
ต่อให้มีคนอีกตั้งเยอะเธอก็ยังเป็นมาอันนี้ว่าผมว่ามันต้องสับๆตรงๆหน่อยต่อให้มีคนอีกตั้งเยอะเธอก็ยังเป็น
ต่อให้มีคน ต่อให้มีคนอีกตั้งเยอะ
my bias
อ่า
ต่อให้มีคนอีกตั้งเยอะ
พออยู่กับเธอแล้วแพ้ทุกที that's why I call you my พออยู่กับเธอแล้วแพ้ทุกที that's why I call you my crush ต่อให้มีคนอีกตั้งเยอะเธอก็ยังต่อให้มีคนอีกตั้งเยอะเธอก็ยังเป็น my bias
อืม
TE รู้ป่ะ no one like us พออยู่กับเธอแล้วแพ้ทุกที that's why I call you my crush ต่อให้มีคนอีกตั้งเยอะเธอก็ยังเป็น my bias
ขึ้นสุดลงสุดได้นะ
I'm a
Achoo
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 I'm
I'm
allergic to you.
allergic to you.
To ขึ้นไปเลย
To you.
ACHOO!
เออ
I'm allergic to you.
Allergic to I'm allergic
I'm allergic to you.
Le I'm allergic to you.
To you.
To you. Achoo. I'm allergic to you. I'm Achoo.
ACHOO! I'm allergic to you.
พี่ว่าต้องมี R นิดหนึ่งแน่เลย
I'm allergic to you.
allergic to I'm allergic to you.
I'm allergic to you. I'm allergic to you. Blah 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 blah.
อยากให้ดูอะ
คิดถึง PiXXiE อ่ะ
เอาเพราะปกติจะมีคนหารเหรอ
เอออันนี้แบบว่า
มีคนหารท่อนเหรอ
เราจะอย่างนั้นเรามีเวลาพักไงเวลามากับ PiXXiE แบบว่าออกไปพักแล้วเพื่อนก็มาอัด
ATE รู้ป่ะ no one like us พออยู่กับเธอแล้วแพ้ทุกที that's why I call you my crush ต่อให้มีคนอีกตั้งเยอะเธอก็ยังเป็น my bias ก็เธอนะแบบว่าดูตัวเองสิทำให้ฉันอะอย่างกับ rabies เพราะเธอทำให้ฉันเป็นบ้า I'm going
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ เรามาซ้อมท่าเต้น กันนะคะ ตอนนี้มีแดนเซอร์อยู่นะคะกำลังซ้อม เดี๋ยวเราดูบรรยากาศวันนี้กันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ เพราะว่าACHOO เป็นเพลงแนวใหม่มากที่คือหนูว่าเคยเต้นแนวนี้นานมากแล้วตั้งแต่ มัธยมแบบตั้งแต่เด็กๆเลย แล้วก็ทิ้งไปเลย จนมาเจอกับ ACHOO นะคะ ก็ต้องเรียน basic ใหม่ตั้งแต่เริ่มค่ะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะ แต่ว่าเชื่อว่าจะทำได้ เพราะว่าสนุกมากแล้วก็ชอบทุกอย่างของเพลงนี้เลยไม่ว่าจะเป็นท่าเต้นเพลง แล้วก็เดี๋ยวรอดู MV นะคะ ว่าจะเป็นยังไงเพราะตอนนี้เราก็ยังไม่ได้ดู แต่ตอนนี้ทุกคนก็น่าจะได้ดูแล้ว ทุกคนคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะว่าสุดท้ายแล้ว MV มันโอเคไหม Ain't nobody bringing me down. That club put me right on the ground. คงไม่ไหว วันนี้มาถ่าย MV เพลง ACHOO ค่ะทุกคนตอนนี้เป็นเวลา4 โมงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าซีนแรกกัน ซีนแรกเต้นเลย แล้วซีน2ก็เต้นเลย ซีนที่3เต้นเต้นทุกซีน เดี๋ยวไปเตรียมตัวกันนะคะทุกคน เดี๋ยวรอดูบรรยากาศกันค่ะ เปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุด
จบ
I'm allergic to you. I'm a
ตอนนี้เป็นไงคะ
ร้อนมาก แต่ดีมากที่ทำผมทรงเนี้ยคิดถูกมาก
จะรู้ใช่ไหมว่าทรงต่อไปมันปล่อยหมดเลย
ใครทำอ่ะ
ฉันคงได้ไม่ heart attack ให้ฉันทำตัวไม่ถูกกับรอยเธอน่ะฮอตจนอุณหภูมิเกินร้อยอาการข้างในไว้ไม่อยู่ Getting closer to you.
หน้ามืดมาก
I'm allergic to you. I'm a
ซีนนี้เป็นซีนที่เรากำลัง สังเกตอาการของพี่กิตตินนะคะ ว่าเขามีอาการเป็นยังไงบ้าง เมื่อกี้เขาทุบแล้วเขาก็ทำหน้า เขาแปลว่า ฉันเท่หรือยังหนูก็เลยบอกว่าเท่แล้วแล้วเขาก็บอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ หนูก็เลยบอกอ๋อ ฉันใส่เสื้อสีดำใช่ไหมหนูก็เลยอ๋อใช่ใช่ ไม่ใช่
อะ วันนี้ผมนะครับผมกฤติน PERSES นะครับ ก็น้องพี่มาชวนมาเล่น MV ครับผมเป็นแบบ พระเอกให้อะไรเงี้ยเป็นพระเอกที่ติดเชื้อ ไม่รู้ติดเชื้ออะไรนะครับ ก็พิมมาวันนี้เป็นนักวิจัยใช่ไหมที่ต้องมาแบบเฮ้ยช่วยเราอะไรเงี้ยตื่นเต้นนะเพราะว่า จริงๆยังไม่เคยเป็นพระเอก MV ก่อนตอนเข้ามาแบบวงการ T-Pop แล้วเนี่ยแต่ก่อนหน้านี้เคยเป็นก่อนที่เราจะเข้ามาวงการ T-Pop แต่วันนี้เรามาในฐานะศิลปินที่แบบมาช่วยเพื่อนศิลปินด้วยกันอะไรเงี้ย
วันนี้เรามีต้องเข้าฉากอะไรยังไงบ้างคะ
สนุกดี วันนี้ตะกี้ผมเข้าไปซีนแรกเลยครับ เป็นซีนที่ผมอยู่ในห้องกักตัว แล้วเราก็ทำตัวน่าสงสาร เหมือนแบบติดเชื้อกันน่าสงสาร แต่ว่าตอนแรกเลยอาร์ตี้บอกว่าอาร์ตี้เป็นผู้กำกับอาร์ตี้บอกว่า พี่กิตขอความเห็นใจอ่ะไม่ใช่ดุอ่ะเพราะผมอยู่อย่างเงี้ย
แต่ว่าเราต้องเล่นแบบนี้ถูก ใช่เราต้องเล่น เรื่องนี้มันม้วนได้นะ
เหมือนติดเชื้อแล้วเหมือนจะข้ามมันจะข้ามแล้วแต่ว่าเขาบอกว่าต้องน่าสงสารเพราะพระเอกเป็น feel แบบว่าอยากให้ช่วยเราน่าสงสารอะไรเงี้ยแล้วผมก็คิดในใจ ลุคผมน่าสงสารอะไรเลยเหรอ ตอนที่เขาส่งมาให้เขาบอกว่า character พระเอกต้องแบบ น่าสงสาร character แบบใสซื่อแล้วผมก็หันไปมองกระจก หรือว่าจริงๆคนอื่นมองเราเป็นคนดูใสซื่อว่ะ มันมีเต้นด้วยมีแบบว่า
อ่ะ
ฮึดอาชูตึ๊ด
แล้ว อืมอืมยัง
ตึ๊ดด้วยวันนี้ ตื่นเต้นนะเนี่ยเพราะว่าตอนแรกแบบเราไม่คิดว่าจะได้เต้นแต่เขาบอกพอบอกว่าเต้นปุ๊บเราแบบ เราเต้นยังไงล่ะแล้วปกติพิมมาเขาเต้นยังไงวันนี้พิมมาเต้นเป็น afro เป็นแบบเฮ้ยเฮ้ยอะไรเงี้ยซึ่งเป็นแนวที่ผมอะไม่ถนัดแต่ว่าเราไปซ้อมกับพิมมาวันนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าการเต้น afro ผมในเพลงของพิมมาอาชูเนี่ยจะเป็นยังไงเราต้องไปดูกันนะครับ ลองดู
Yeah, you make me weak ไม่ว่าเธอเป็น virus so I'm ATE รู้ป่ะ no one like us พออยู่กับเธอแล้วแพ้ทุกที that's why I call you my crush ต่อให้มีคนอีกตั้งเยอะเธอก็ยังเป็น my bias ก็เธอน่ะแบบว่าดูตัวเองสิเธอไม่ชนะ ยังกับ rabies เพราะเธอทำให้ฉันเป็น
โอเค มา
หล่อไหมคะ
โอเคฮัลโหลพี่กิตินได้ยินลำโพงไหม
ดีไหม
ไม่น่าได้ยิน
ไม่ได้ยิน พี่กิตินได้ยินลำโพงไหมโอเค ได้ยินปะ
อย่างนี้ได้ยินไหม
นิดเดียว
โอเค
อันนี้ได้ยินไหม โอเค ลองทำอันนี้ให้ดูหน่อย ลองดู กว้างขึ้น แบบ
ใหญ่
น้อยลง น้อยลงแต่กว้าง น้อยแต่ใหญ่ คราวนี้แบบว่า มอง มอง มองแบบ แล้วหันมามองพี่มาแบบช่วยด้วยแบบ เออแถวๆนั้น
โอเคสื่อสารรู้เรื่องเลยอะ
ACHOO, tell me you won't go. ACHOO, baby, it's you know. ACHOO, under your control. ACHOO, I'm a looking at you, I'm a hurt you.
เออเล่าให้ฟังหน่อยยังไง เรื่องสไตลิสต์
เครียดมากค่ะทุกคนเพราะว่า เป็นครั้งแรกที่ทำงานแบบว่าใหญ่ขนาดนี้นะคะ แล้วก็ อยากทำมากตื่นเต้นมาก เพราะว่า ทำหมดเลยทำ แบบทำหมดเลยอะแบบไม่เคยคิดว่าตัวเองจะทำได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็วันที่ fitting ก็เครียดมาก เพราะว่ากลัวมันออกมาไม่ดีนะคะ แต่ว่า ก็ เผื่อ option เยอะมากนะคะ แต่ว่าพี่ๆก็ happy หนูก็ วันนี้ก็โล่งใจมากค่ะ ที่ได้ใส่ชุดที่ตัวเองคิด แล้วก็ ผ่านไปได้ด้วยดี เพราะว่าตัวนี้เรามีสไตลิสต์ทั้งหมด ประมาณ6คนนะคะ รวมพิมมา เพราะว่าเราขอความช่วยเหลือจากพี่ๆที่เราร่วมงานด้วยมาตลอดทุกคนนะคะ <laughs> มาบอกว่าพี่มาช่วยหนูหน่อยหนูว่าเอาพี่ตอตอนะคะ เป็น assist ของเราในวันนี้พี่ตอกับพี่โบ แล้วก็มีพี่สไปและทีมพี่ๆของพี่สไปนะคะ มาช่วยแต่งให้พี่ๆแดนเซอร์ ใช่ เพราะว่าพี่มาดูชุดพี่มาแล้วดูชุดพี่กิตติน แล้วก็ชุดแดนเซอร์ก็คือเป็นคนคิดแต่ว่าพี่ไปเป็นคนตัดนะคะ ก็เลยให้พี่ไปมาช่วยด้วย เพราะว่าเรื่องงานตัดเนี่ยต้องยกให้พี่ไปจริงๆ เพราะว่าเขาเก่งจริงนะคะ เดี๋ยวรอดูชุดต่อไป เพราะว่าทั้ง3ชุดเนี่ยแบบว่าแตกต่างกันหมดเลย อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า casual หน่อยแบบว่าลุคธรรมดาธรรมดานะคะ ซึ่งเดี๋ยวอีก2ลุคเนี่ยก็จะไม่ธรรมดามากเลยแหละ แบบว่าเป็นอะไรที่ challenge มากๆ เพราะว่าอีกชุดหนึ่งจะเป็นแบบว่าสีเงินนะคะ พี่มาก็จะใส่ เดี๋ยวรอดูจะเป็นยังไงนะส่วนก็จะไม่เหมือนแดนเซอร์อะไรอย่างงี้ อันนี้เป็นชุดที่เราแต่งตัวเหมือนแดนเซอร์ชุดแรก ชุดสุดท้ายก็ไม่เหมือน รอดูนะคะทุกคน ฝากด้วยนะคะ จ้างได้นะคะ
คงไม่ไหวกับอาการแบบนี้แพ้เธอทุกที I'm allergic to you. I'm ACHOO. I'm allergic to you. Blah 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 blah.
เลิกกองแล้วค่ะทุกคนวันนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยในเวลากี่โมงคะ
7 โมงครับ
7 โมงเป๊ะนะคะอย่าลืมไปฟังเพลง ACHOO กันเยอะๆนะคะ ตอนนี้หมดแรงมากเลยค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ทุกคนตั้งใจมากๆเลยค่ะ ก็ฝาก ACHOO ของพิมมาแล้วก็ฝากไปเล่น challenge กันเยอะๆนะคะ ถึงแม้มันจะยากก็ตามก็ฝากด้วยนะคะทุกคนไปเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย